สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ ร้านไข่เจียวข้างทาง อยู่ข้าง สะพานลอยนะครับผมติดกับช่อง3นะครับผมนี่คือบิ๊กซี พระราม4นะครับผม ทุกเช้าผมจะต้องมาซื้อข้าวไข่เจียวร้านนี้นะครับผมขอบอกว่าร้านไข่เจียวร้านนี้ขอบอกว่า อร่อยมากๆคน เยอะมากถ้าเรามาช้านะขอบอกว่าหมดอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเราเดินตรงไปนะครับผมก็จะเป็นตึกเอสโซกับ ตึกช่อง3นะครับผม ร้านนี้ก็จะมี อยู่ติดกับร้านขายน้ำด้วยนะครับผมน้ำชงนะฮะ ร้านนี้ขอบอกว่าโอ้โหคนเยอะมากและอีกอย่างเขาให้แบบรสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะครับผม แต่วันนี้เรามาร้านข้าวไข่เจียวนะครับผมอยู่ติดกับร้านอิตาลินนะครับผม เขาจะให้เครื่องเยอะมากเลยนะครับผม ขอบอกว่าราคาถูกมากๆ 2 ฟอง 35 บาทนะครับผมให้ข้าวแบบจุกๆและแถม
เอาข้าวไข่เจียวครับ ใส่หมูสับกับแหนมได้ไหมฮะ
พวกหมู
เอาผักพริก
พวกแหนมไส้กรอก
ฮะ
หรือผักหรือพริกเขาจะให้อย่างเยอะเลยนะครับผมนี่ดูกำลัง
หมูสับกับแหนม
ครับ
ผัดข้าวผัดอยู่นะครับผม
แล้วก็ใส่ผักใส่พริกเหมือนเดิมนะ
ถ้าสั่งข้าวผัดกับไข่เจียว2ฟองนะครับผม50
ใช่ครับผม
บาท ขอบอกโคตรถูกมากๆเท่ากับไข่เจียวอะราคาแค่15 บาทเองนะครับผม เพราะว่า ข้าวผัดเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีข้าวผัดแหนม ข้าวผัด ไส้กรอก ข้าวผัด กุนเชียงหรือข้าวผัดหมูนะครับผม ราคา35 บาท ให้อย่างเยอะเลยนะครับผมแต่ signature ร้านนี้ก็คือ ไข่เจียว มีทั้งข้าวไข่เจียว แล้วก็ ข้าวไข่ดาวเขาก็จะผัดให้ เหมือนได้เหมือนกันนะครับผม และอย่างน้ำมันนี่คือเขาแบบ ไม่มีใช้ซ้ำเลยนะครับผม ใหม่ตลอด นี่กำลังผัดเลยนะครับผมนี่ให้แบบเครื่องจุกๆเลยนะฮะ นี่ดูกุนเชียงนะครับผมโอ้โหให้แบบอย่างเยอะขอบอกร้านนี้เขาไม่ห่วงนะฮะเจ้าของร้านเจ๊ใจดีมากๆยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยนะครับผมอุดหนุนเขาอยู่ตลอดนะฮะ นี่ร้านขายน้ำนะครับผมติดกัน เขาบอกว่าถ้าเกิดมาช้านี่โห คนเยอะมากๆรอคิว อย่างนานอ่ะ นี่ขนาดผมมาไวนะครับผมเนี่ยยังไม่ต้อง รอคิวเลยนะฮะ ผัดแบบเร็วมากนะครับผมให้เลือกดูเครื่อง เทซอส พริกซอสมะเขือเทศน้ำปลาพริกนี่แบบเราเติมได้แบบไม่อั้นเลยนะฮะ ไม่มีคำว่าหวง นี่เห็นไหมฮะพอ ทอดใหม่ปุ๊บเขาจะเทน้ำมัน ให้ใหม่ อีกรอบหนึ่งนะฮะ
หยิบน้ำปลาให้ไปนะ ไม่มีเครื่อง
นี่เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาแผ่นใหญ่ใช่ไหม
นี่นะครับผมนี่ข้าวไข่เจียวนะครับผมที่ ผมสั่งมานะครับผมนี่เราสามารถตักพริกได้แบบจุกๆเลยนะครับผมใครชอบเผ็ดนี่ขอบอกว่าตักได้เยอะ เลยนะครับผมแต่ก็อย่าเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวแม่ค้าหน้างอนะฮะนี่ข้าวไข่เจียวนะครับผม ก็ขอฝากช่อง YouTube OhMyPun ด้วยนะครับสวัสดีครับ